สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน Channel YouTube Petr Boat นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหลายประเด็นน่าสนใจเลยนะครับโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับในฐานะกุนซือเชลซีต่อสื่อครั้งแรกแบบจัดเต็มนะครับที่พูดหลายเรื่องที่ต้องฟังเช่นอนาคตของเมสันเมาท์บิลลี่กิลมอร์ความรู้สึกที่รับงานต่อจากแลมพาร์ดห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วก็มีโอดอยออกมาเผยแท็กติกวิงแบ็กด้วยนะครับมีกูรูนะครับอดีตโค้ชฟันธงไคฮาแวร์ตซ์ว่าปังหรือไม่ปังกับทูเคิลแล้วก็มีเจาะลึกทีมงานของทูเคิลให้ฟังกันด้วยวันนี้ละเอียดแน่นอนนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนแล้วกันนะครับก็คือยาถ่ายหนึ่งสองสามนะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้แล้วก็มียาธาตุจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อได้ที่ช่องทางเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานของผมกับ Official Chelsea ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนใหม่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ครับดูทรงแล้วคงไม่แคล้วเรื่องโทมัสทูเคิลผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับฝากรายการของขอบสนามนะครับผมเพิ่งไปออกรายการกับขอบสนามมาคุยเรื่องเชลซีนะครับไปดูกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เช่นกันนะครับแล้วก็ฝากเพจใหม่ของน้องเอิญด้วยนะครับเชียร์บอลกับเอิญครับ มามาดู press conference ของโทมัสทูเคิลกันก่อนดีกว่าคือจริงๆอ่ะทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เสมอกับวูฟไปใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยสัมภาษณ์เปิดตัวในฐานะกุนซือเชลซีครั้งแรกใช้คำว่าสัมภาษณ์เปิดตัวกับกุนซือเชลซีครั้งแรกนะครับโดนถามหลายเรื่องเนี่ยโอ้โห ประเด็นน่าสนใจทั้งนั้นนะครับเรื่องแรกครับที่โทมัสทูเคิลโดนถามคือปฏิกิริยาจากแฟนบอลที่มาคุมต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดที่เป็นที่รักเนี่ยคุณกลัวหรือเปล่านะครับคุณรู้สึกยังไงทูเคิลบอกว่าผมหวังว่าจะไม่มีการต่อต้านใดๆเพราะว่าเราเนี่ยต้องการแฟนบอลเหมือนกับทุกทีมการมีแฟนบอลใกล้ชิดกันมันช่วยสร้างความแตกต่างกันได้ผมทราบดีว่าคงเป็นเรื่องผิดหวังของแฟนๆที่ต้องเห็นแลมพาร์ดจากไปแต่ผมเนี่ยเคารพในตัวแลมพาร์ดอย่างเต็มที่และผมเนี่ยชื่นชอบแลมพาร์ดสมัยนักเตะมากเลยผมตามดูเขาตลอดนอกจากนี้ผมยิ่งเคารพแลมพาร์ดมากขึ้นไปอีกเพราะเขาส่งข้อความมาหาผมด้วยแลมพาร์ดอวยพรให้ผมโชคดีและอาจจะได้เจอกันในอนาคตถ้าเป็นไปได้แลมพาร์ด nice มากๆนะครับเรียกว่าทูเคิลชื่นชมนะครับกับสิ่งที่แลมพาร์ดมอบไว้ให้แล้วก็โอ้โหให้เกียรติที่ถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้คุมทีมต่อแต่ก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจแล้วก็อวยพรคือเชลซีก็เป็นทีมที่แลมพาร์ดรักนะครับเขาเขาคงไม่ไปแช่งโค้ชคนใหม่ในทีมรักของเขาหรอกแม้ว่าตัวเขาจะต้องตกงานก็ตามนะครับก็อันนี้ทูเคิลยอมรับว่าประทับใจมากๆและทูเคิลก็โดนถามนะครับว่ากลัวไหมที่คุมเชลซีเพราะว่าทีมเนี้ย เอาว่ากันตามตรงครับทีมจอมปลดโค้ชนะครับแล้วก็มีความคาดหวังเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทูเคิลบอกว่าถ้าคุณเซ็นสัญญากับเชลซีคุณก็ต้องทราบอยู่แล้วว่านี่คือสโมสรที่กระหายที่จะคว้าแชมป์เราจริงจังในทุกรายการมันไม่ได้ทำให้ผมกลัวนะเพราะผมก็มีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน วันแรกที่ผมทำงานเนี่ยมันมหัศจรรย์มากเลยผมรู้ว่าที่นี่คาดหวังผลการแข่งขันแต่ตัวผมเองก็คาดหวังผลแข่งขันเช่นกันผมมาที่นี่เพื่อเป็นแชมป์นะครับ ทูเคิลโดนถามเรื่องของตลาดหน้าหนาวครับที่อีกสองวันจะปิดตัวลงเนี่ยจะซื้อใครเพิ่มหรือเปล่าเขาบอกว่าตอนนี้นักเตะทุกคนควรจะได้รับความเชื่อมั่นก่อนและอยากให้นักเตะทุกคนมีสิ่งนี้ผมคิดว่าถ้าสโมสรและผมเจอกับดีลที่ใช่เราจะไม่ลังเลแต่มันยากที่จะตัดสินใจตอนนี้เพราะว่าเราเพิ่งแข่งไปนัดเดียวซ้อมไปแค่สอง session เราขุมกำลังเนี่ยตอนนี้ขุมกำลังทีมขนาดกำลังพอดีเลยเอ็นโกโลกองเต้กลับมาซ้อมแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวน่าจะได้ลงเล่นในเกมเจอกับเบอร์ลี่และทูเคิลก็บอกด้วยนะครับว่าผมคิดว่า ขุมกำลังของทีมตอนเนี้ย ยี่สิบสอง คนไม่รวมนายประตูเนี่ยเราต้องลงแข่งสามรายการขุมกำลังพอดีไม่เยอะไม่น้อยเกินไปสรุปให้ก็คือน่าจะไม่มีการเสริมทัพในมกราคมนี้นะครับคงไปรอช่วงซัมเมอร์เลย แล้วก็โดนถามเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้ครับทั้งอนาคตและบทบาทที่จะให้กองเต้เล่นทูเคิลยอมรับเลยครับว่าเขาเป็น big fan ของเอ็นโกโลกองเต้ครับเคยพยายามจะคว้าตัวมาหลายปีแต่ไม่สำเร็จนะครับและตอนนี้ทูเคิลบอกผมได้อยู่กับเขาแล้วนะครับแล้วก็หัวเราะนะครับทูเคิลบอกว่าผมคิดว่าเอ็นโกโลกองเต้นะถ้าจะเล่นให้ดีที่สุดคือบทบาทกองกลางตัวรับสองคนเพราะมันจะทำให้กองเต้มีอิสระมากกว่าการยืนตัดเกมเพียงคนเดียวซึ่งมันยากมากสำหรับผมแล้วกองเต้เหมาะยืนเป็นมิดฟิลด์คู่กับคนอื่นเพราะเราจะได้ใช้ความสามารถของเขาพละกำลังของเขาและความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างได้อย่างเต็มที่กองเต้เป็นนักเตะที่ช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่ทูเคิลบอกเอาไว้เลย แล้วข้อต่อมาครับอันนี้น่าสนใจมากครับผมว่าหลายคนอยากรู้ครับคืออนาคตของเมสันเมาท์ นัดที่เสมอกับวูฟเนี่ยเมสันเมาท์มีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองนะครับแล้วก็ลงมาช่วงท้ายวูบวาบทีเดียวเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวลงมาแต่คนก็อยากรู้ว่าการที่ drop เมสันเมาท์เป็นตัวสำรองเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงอนาคตหรือเปล่าสุดท้ายแล้ว เมสันเมาท์ที่เป็นเด็กปั้นของเราจะเป็นยังไง ทูเคิลตอบแบบมั่นอกมั่นใจเลยครับเขาบอกว่าผมชอบในสิ่งที่ผมเห็นจากตัวเมสันเมาท์ บุคลิกของเมสันเมาท์น่าทึ่งมากเป็นนักเตะที่เพียบพร้อมสำหรับการแข่งขันและมีความสามารถเปี่ยมล้น สำคัญที่สุดคือทุกเกมที่ผมได้ดูเมาท์เล่นจนถึงตอนนี้เขาเล่นแบบฝากใจไว้บนสนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาให้ใจกับทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกครั้งที่ลงเล่นและนี่คือพื้นฐานที่ดีที่สุดของการพัฒนา ผมมีความสุขมากที่ได้เมสันเมาท์อยู่กับทีม ผมจะไม่หยุดผลักดันเขา จะไม่หยุดแนะนำเขา และมากไปกว่านั้น ผมจะไม่หยุดเชื่อใจเมสันเมาท์ด้วย ไม่มีอะไรต้องห่วงเลย เพราะฉะนั้น ทูเคิลยืนยันชัดเจนนะครับว่าเมสันเมาท์อยู่ในแผนการทำทีม และเขาก็ชื่นชอบเมสันเมาท์พร้อมที่จะปั้น เด็กคนนี้ต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดอย่างแน่นอน ดังนั้นใครที่กังวลว่าเมาท์อนาคตจะดับหรือเปล่าในยุคกุนซือคนใหม่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพียงแต่เมาท์ก็ต้องสู้ด้วย เพราะว่าในบทบาทตำแหน่งตัวเนี้ย นัดล่าสุดทูเคิลเลือกเป็นไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็ฮาคิมซีเยคถูกไหมครับ เมสันเมาท์ก็ต้องสู้เช่นกัน ต้องมีการแข่งขันเช่นกัน ไม่มีใครการันตีตำแหน่งแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แต่ชอบบทสัมภาษณ์ทูเคิลนะ ผมว่าตอบได้ใจแฟนบอลมากๆเลยนะครับ แล้วก็โดนถามเรื่องบิลลี่กิลมอร์ด้วยนะครับ บิลลี่กิลมอร์มีข่าวว่าอาจจะถูกปล่อยยืมตัวนะครับ ซึ่งเราต้องติดตามกันต่อไปว่าอีก สองสาม วันสุดท้ายเนี่ยขาออกจะมีหรือเปล่า แต่เบื้องต้นเมื่อสื่อไปถามโทมัสทูเคิลเกี่ยวกับกิลมอร์เนี่ย ทูเคิลบอกว่าผมประทับใจในตัวบิลลี่กิลมอร์ เขาเป็นคนที่แท็กติกเป๊ะ ความเข้าใจเกมก็ระดับสูงมาก ผมสัมผัสได้เลยว่าเขามีทักษะชั้นยอด การยืนตำแหน่งก็ฉลาด เราจะรอดูอีกทีว่าเขามีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งพอในการลงเล่นให้กับลีกที่ร่างกายแข็งแกร่งมากที่สุดในโลกได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเขาใช้เท้าได้ว่องไว ตัดสินใจก็เฉียบนะครับ ติดตามกันต่อไปแต่ดูแล้ว อนาคตอ่ะ เป็นอนาคตของทีมอยู่แล้วครับ บิลลี่กิลมอร์นะครับ แต่จะใช้งานทันทีไหมเดี๋ยวต้องดูกันต่อ ซึ่งผมอยากให้ใช้นะ ผมว่าเด็กคนนี้มีแววนะครับ อยากให้ทูเคิลลองให้โอกาสอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทูเคิลนะครับ นี่ครับ มาดูเรื่องของสตาฟกันต่อ คนถามผมมาเยอะมากนะครับว่า พี่โบ๊ทครับ อยากรู้ว่าทีมงานที่ทูเคิลเอามาเนี่ยมีใครกันบ้าง แล้วก็ประวัติความเป็นมายังไงนะครับ เพราะมันหาอ่านจากที่อื่นยาก เพราะว่าใน Official อะคือลงว่ามีใครบ้างถูกไหมครับ ผมเลยไปหาคำตอบมาให้นะครับ จะทำให้ คอนเทนต์ช่องผมไม่เหมือนที่อื่นนะครับ จะเอาอะไรที่มันเชิงลึกมาฝากเพิ่มเติมนะครับ ก็เอาเอาเรื่องของรายชื่อทีมงานก่อนแล้วกันนะครับ คนที่มาเพิ่มนะครับ นอกจากจะตัวตัวทูเคิลแล้วเนี่ยมีอีกสามคนนะครับ คนแรกชื่อว่าโซสเลิฟนะครับ อีกคนหนึ่งชื่อว่าอาร์โนมิเชลส์ซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาก่อน แล้วก็มีนักวิเคราะห์ข้อมูลครับ ตัวดูสถิติเนี่ย ชื่อว่าเบนจามินเวเบอร์ สามคนนะครับ ส่วนของเก่าเนี่ยแฟรงค์ แลมพาร์ดกับโจดี้มอริสออกไป แล้วก็โจเอ็ดเวิร์ดยังอยู่นะครับ แอนโทนีแบร์รี่ยังอยู่ในทีมสตาฟแต่ตอนนี้มีข่าวว่าแบร์รี่อาจจะออกจากเชลซีไปรับงานกุนซือฟลีตวูดทาวน์ซึ่งถ้าไปก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าแบร์รี่เนี่ยเขาบอกว่าทำหน้าที่สตาฟได้ดีเลย เอนริเก อิลาริโอยังทำหน้าที่โค้ชประตูต่อไปนะครับ และเหมือนที่บอกไปครับ สตาฟใหม่มีใครบ้างนะครับ นี่ครับไปหาคำตอบมาให้นะครับ เริ่มกันที่คนนี้ครับ คนนี้ชื่อว่า อาโนมิเชลส์นะครับอายุมากกว่าทูเคิลหลายปีอยู่เหมือนกัน คนนี้ทำงานกับทูเคิลมาตั้งแต่ตอนอยู่กับไมซ์นะครับเมื่อปี สองพันเก้า เคยเป็นอดีตนักฟุตบอลมาก่อนเหมือนกัน ก่อนจะผันตัวมาทำงานเป็นมือขวาให้กับทูเคิลในช่วง สอง ทศวรรษที่ผ่านมานะครับจุดเด่นคือรู้ใจกันเป็นอย่างดีนะครับทำงานกันมานานรู้ใจเป็นอย่างดีประสบการณ์เยอะ และเขามี Instagram ด้วยเข้าไปดูกันได้ Instagram ของเขาเปลี่ยนเป็นใส่เสื้อเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับ คนนี้คือมือขวาคู่ใจของโทมัสทูเคิลชื่อว่าอาโนมิเชลส์นะครับจำชื่อกันไว้นะครับ คนต่อมาครับคือคนนี้ครับ คนนี้ชื่อว่า Source Love นะครับสะกดแบบ L O W E นึกว่าโลแต่ว่าเอ้ยดูไปเอ้ยหรือว่ามันน่าจะเรียกแบบโยคิมเลิฟมากกว่า ผมเลยเรียกเป็น Source Love ก่อนแล้วกันนะครับ ในอนาคตถ้ามีการ confirm เรียกไปถูกต้องยังไงเดี๋ยวผมแก้ให้ แต่เบื้องต้นเรียกว่า Source Love ก่อน คนนี้เริ่มทำงานกับทูเคิลที่ เป แอส เช นะครับ แต่สมัยเป็นนักเตะเป็นแบ็กซ้าย ทันตอนที่ทูเคิลเป็นโค้ชของไมซ์ด้วยนะครับ เรียกว่าเคยเป็นอดีตลูกทีมมาก่อนนะครับ เพิ่ง retire ไปเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด จริงๆก็ไม่เพิ่งนะ สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับ งานโค้ชของเขาคือไปทำงานเน้นด้านเยาวชน เป็นผู้ช่วยที่ Red Bull Salzburg แล้วก็อัปเกรดไปอยู่ อาร์ บี Leipzig เคยทำงานกับราฟรังนิก เคยทำงานกับราฟฮัสเซลฮุสเซลที่ปัจจุบันเป็นกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก่อนจะได้รับงานได้ร่วมงานกับโทมัสทูเคิลอีกครั้งที่เปแอสเชแล้วก็ตามมาอยู่ที่เชลซี คนนี้เขาวิเคราะห์กันว่าเด่นเรื่องของการวิเคราะห์ความสามารถ แล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องของการปั้น การพัฒนาการทำงานกับดาวรุ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกลัวว่าทูเคิลจะไม่ปั้นดาวรุ่งเนี่ยสตาฟคนนี้มีอยู่ทั้งคนนะครับ และทูเคิลปกติที่ผ่านมาเขาเป็นคนดันดาวรุ่งอยู่แล้ว แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ ส่วนสตาฟอีกคนนึงไม่มีภาพออกมานะครับ ที่บอกไปว่าเป็นคนดูข้อมูลชื่อว่าเบนจามินเวเบอร์นะครับเบนจามินเวเบอร์เนี่ย อายุเพิ่ง สามสิบเจ็ด ปีเองนะครับ แต่ร่วมงานกับทูเคิลมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ เคยทำงานกับเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับ เป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ นี่คือ สาม คนที่ตามมาหลักๆนะครับในในเชลซีเวอร์ชันโทมัสทูเคิลย้ำอีกทีนะครับ นักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยชื่อว่าเบนจามินเวเบอร์นะครับ แล้วก็อีกสองสตาฟนะครับ คือคนนี้ครับ ซอสเลิฟนะครับคนนี้ แล้วก็คนที่เป็นมือขวาหลักๆ คือคนนี้ครับอาโนมิเชลนั่นเองนะครับ ทีมสตาฟของโทมัสทูเคิลก็ ลงอยู่ข้างสนามในเกมที่เจอกับวูฟแฮมตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จัดเต็มให้เลยสำหรับทีมงานของทูเคิลไปดูแท็กติกของทูเคิลกันหน่อยดีกว่าครับคาลัมฮัสสันโอดอยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงแท็กติกวิงแบ็กนะครับที่ทูเคิลเขาสั่งการยังไง ในเกมที่โอดอยได้เล่นเป็นวิงแบ็กแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันทั้งที่ปกติเป็นปีกนะครับ โอดอยบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เล่นวิงแบ็กแบบจริงๆจังๆ ซ้อมปุ๊บแข่งปั๊บนะฮะ และผมก็คิดว่าโอเคเลย ผมเล่นได้ ผมไม่มีปัญหากับตำแหน่งนี้เลย มันไม่สำคัญว่าทูเคิลจะขอให้ผมเล่นตำแหน่งไหน ผมแค่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ตอบดีนะไอ้น้อง พักหลังทัศนคติเริ่มดีขึ้นนะฮะ โอดอยยังบอกอีกว่าทูเคิลอยากให้ผมบุกไปข้างหน้า วิ่งโจมตีใส่ฟูลแบ็กคู่ต่อสู้ให้มากสุดเท่าที่จะทำได้ เขาอยากให้ผู้เล่นเกมรุกมีอิสระเพื่อหาโอกาสยิงหรือแอสซิสต์เน้นย้ำเลยว่าให้ผมเติมไปตรงริมเส้น ยืนสูง แล้วก็ขยับไปโจมตีด้านกว้าง ดวลหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย แต่ก็ต้องหาจังหวะจ่ายบอลด้วย ไม่ใช่ตะบี้ตะบันจะเลี้ยงทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแท็กติกที่ทูเคิลสั่งมาคือเป็นวิงแบ็กที่พอลงมาจริงๆ ถ้าทีมบุกเขาก็คือขึ้นเป็นปีกสุดตัวครับ ขึ้นด้านกว้าง ขึ้นสูง กดดันฟูลแบ็กคู่ต่อสู้ พยายามดวลหนึ่งต่อหนึ่งและ cross บอลให้ได้ ผ่านบอลสร้างโอกาสให้ได้ นี่คือแท็กติกที่ใส่เข้ามา ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่า ทูเคิลจะเล่นแผนหลังสามแบบมีวิงแบ็กยาวๆหรือเปล่า และถ้าคิดจะเล่นแผนนี้ขึ้นมานะครับ พวกปีกบางคนอาจจะโดนจับกลายพันธุ์ อย่างเช่นคริสเตียนพูลิซิชเนี่ย ลงมาช่วงครึ่งหลังก็โดนจับไปเล่นเป็นวิงแบ็กขวา แล้วเขาโยกเอาโอดอยไปเล่นเป็นวิงแบ็กซ้าย ถูกไหมครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องของไคฮาแวร์ตซ์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็ ทางสกายสปอร์ตนะครับไปสัมภาษณ์นะครับไทฟุนคอคุตนะฮะคนนี้เคยเป็นอดีตโค้ชเลเวอร์คูเซ่นที่เคยร่วมงานกับไคฮาแวร์ตซ์มาก่อน แล้วก็ออกมาช่วยวิเคราะห์นะครับว่าทูเคิลจะปลุกฟอร์มน้องไก่ได้ยังไง เอาเป็นข้อๆเลยนะครับ คืออย่างแรกคนตั้งข้อสังเกตเรื่องภาษากาย ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะ เอาก่อนหน้านี้ไม่นับนัดล่าสุดนะ คนชอบตั้งคำถามเรื่องความทุ่มเท แบบสีหน้าไม่ค่อยแสดงอาการอะไรพวกนี้นะครับ แต่คอคุตบอกว่าฮาแวร์ตซ์มันเป็นสไตล์นิ่งสยบทุกสิ่งอยู่แล้วครับ ไม่อยากให้แฟนบอลมองแค่เรื่องนี้ ไม่อยากให้มองแค่เรื่องภาษากายว่า เอ้ย หน้านิ่ง ไม่ได้หมายความว่าไม่ทุ่มเทซะหน่อย ถูกไหมครับ เพราะว่าโรเบิร์ตฮูดเคย อดีตนักเตะเชลซีเคยออกมาวิจารณ์ว่า ฮาแวร์ตซ์ดูไม่ค่อยทุ่มเทเท่าไหร่ แต่ว่าคอคุตบอกไม่จริงครับ ปัญหาของฮาแวร์ตซ์ไม่ใช่ passion ไม่ใช่ภาษากาย แต่ที่ยังไม่ปังเพราะว่าอายุยังน้อย แล้วก็นี่เพิ่งย้ายมาเล่นต่างแดนครั้งแรก คือมันต่างจากแวร์เนอร์ด้วย เพราะว่าแวร์เนอร์อายุมากกว่านะครับ มีประสบการณ์มากกว่า แล้วก็เขาบอกว่าของแวร์เนอร์เนี่ย เดี๋ยวแค่ยิงได้เดี๋ยวก็กลับมาปัง แต่กรณีของไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยต้องการมากกว่ายิงได้ เขาบอกว่าฮาแวร์ตซ์ต้องการใครสักคนที่สนับสนุนเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะทุกคนคาดหวังในตัวเขาสูงมาก ซึ่งการที่ทูเคิลเริ่มด้วยการให้เล่น เก้าสิบ นาทีนะ ในเกมเจอกับวูฟนะ เต็มเกมเลย ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดี ซึ่งน่าเสียดายที่พลาดโอกาสยิงประตูชัยตอนท้ายด้วยนะครับ คอคุตบอกว่าเขารู้จักกับทูเคิลเป็นอย่างดี ทูเคิลมีสไตล์ที่แตกต่างกันมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ที่แน่ๆเป็นคนทำการบ้านเสมอ เขาเป็นคนที่มีความคล้ายเจอร์เกนคล็อปในเรื่องของฟุตบอล pressing การ counter press และตอนแรก คอคุตบอกผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเหมือนเป๊ปนะ จนกระทั่งไปดูเขาคุมเปแอสเชและได้ใช้งานนักเตะซูเปอร์สตาร์เนย์มาร์เอ็มบัปเป้กลายเป็นแบบฟุตบอลเล่นสวยงามมากนะครับ เพราะฉะนั้น เขาเล่นได้สองแบบทั้งการ pressing แล้วก็เล่นสวยงาม รวมไปถึงการทำงานกับ เป แอส เช ทำให้เขามีประสบการณ์ต่างแดนด้วย และกับเชลซีคอคุณบอกว่าทูเคิลจะสร้างสไตล์ใหม่ให้กับเชลซีได้แน่ มองว่าจะส่งผลดีต่อฮาแวร์ตซ์ด้วย ทูเคิลจะไม่ได้ช่วยฮาแวร์ตซ์แค่เรื่องแท็กติก แต่จะสื่อสารกับเขาเป็นอย่างดีด้วยเพราะคนเยอรมันเหมือนกันถูกไหมครับ ผมคิดว่าถ้าเราจำกันได้แลมพาร์ดตอนเป็นนักเตะค่อนข้างต่างกับฮาแวร์ตซ์เพราะแลมพาร์ดมีอารมณ์ร่วมมากกว่า บางทีทูเคิลต้องมองหา และเดี๋ยวน่าจะทราบอีกว่าฮาแวร์ตซ์ยังขาดส่วนไหนต้องปรับส่วนไหนแต่เขาจะช่วยเหลือฮาแวร์ตซ์ให้ปังได้แน่นอนนะครับ อันนี้คือฟันธงจากอดีตโค้ชของฮาแวร์ตซ์ว่าทูเคิลปลุกฟอร์มฮาแวร์ตซ์ได้แน่แค่ต้องให้เวลาหน่อยนะครับ ปิดท้ายกันที่ซื้อขายนะครับ ก็เหมือนเอาเก่ามาเล่าใหม่ครับ เป็นรายงานจากคาเวโซเฮนโคนะครับของ Sky Sports ซึ่งคนนี้พักหลังก็รายงานแป๊กบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับคาเวโซเฮนโคก็พูดว่าเชลซีสนใจเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์กับดาวิดอาราบานะครับที่ผมบอกว่าเก่าเพราะอะไร สองอาทิตย์ก่อนสกายก็เล่นเรื่องฮาแลนด์ไปทีหนึ่งอาราบาก็เล่นกันมานานแล้วนะครับ กรณีก็ไม่ได้มีอัปเดตเพิ่มเติมเลยครับโซเฮนโคบอกว่า ฮาแลนด์เหลือสัญญาอีก สี่ ปี แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสอง มีค่าฉีกสัญญา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร เชลซีคือทีมหนึ่งที่จะไม่รอจะซื้อซัมเมอร์นี้เลย แต่ก็ต้องแย่งกับหลายทีม ส่วนอาราบากำลังจะหมดสัญญาปัดข้อเสนอบาเยิร์นไปแล้ว เป็นฟรีเอเย่นต์มีข่าวว่าแมนยูลิเวอร์พูลมาดริด เปแอสเชให้ความสนใจ ผมถึงบอกครับว่าเราไม่ได้ทราบอะไรใหม่เพิ่มเติมจากข่าวนี้เลยครับ เพราะเราทราบมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาขุดมาเล่นอีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะกรณีของโทมัสทูเคิลถูกแต่งตั้งหรือเปล่านะครับ นี่คือข่าวสารที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ ทั้งยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ยาธาตุจอมทองนะครับ รวมไปถึงฝากผลงานของผมกับ Official Chelsea เอ่ยกับขอบสนามเอ่ยแล้วก็เพจของน้องเอิญด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย